สรุปผลการแข่งขันศึก ONE ลุมพินี 97 ครับศุกร์แห่งความรักที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ครับแข่งขันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรารายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตนะครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่ครับจะเป็นอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวไป เริ่มกันที่คู่แรกเลยครับแฟนมวยครับ เป็นการพบกันระหว่างกลางปีน้อยพีเคแสนชัยครับนักชกจากบุรีรัมย์ครับเจอกับ ยูเซอิ โทมิโอกะจากญี่ปุ่นครับกติกามวยไทยรุ่น catchweight 129 ปอนด์ครับ วันนี้ตรงกับวันแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ครับ แต่ถึงเวทีครับพักไปก่อนครับบ่มีดอกความฮักครับมีแต่สิทื่นบังแต่กันเอาโบนัส 350,000 นะครับพี่น้องเอ้ยนี่เอาแม่ครับญี่ปุ่นเจอกับบุรีรัมย์ครับ กลางปีน้อยนี่ comeback กลับมาต่อยในหลายรอบเดือนครับแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกของเจ้าตัวครับมาต่อยในรายการ ONE ลุมพินีครับ สังกัดค่าย PK ครับส่งเข้าแข่งขันครับดูว่าจะทำผลการได้ดีขนาดไหนครับล้วงลำตัวโดนลำตัวชักนิ่งๆไปครับทางด้านของกลางปีน้อยโอ้นี่ครับมีอาการสะดุ้งมีตัวงอครับโอ้ อาการไม่ดีครับโดนท้องอีกทีจะเป็นอย่างนั้นอาการออกหน้าสีหน้าออกเลยครับกรรมการจ้องแล้วก็ยุติไม่ต้องนับเลยครับ ต่อหน้าต่อตาเสียแขกเลยครับกลางปีน้อยครับ ไปอย่างไวยิ่งกว่าเน็ต 5G ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ยกแรกเท่านั้นครับเสร็จยุ่นอีกหนึ่งรายครับนี่ฮะ ประเดิมคู่แรกครับอุ่นนะ น็อกไปยกแรกฮะรับโบนัสไปด้วย 350,000 บาทครับสำหรับยูเซอิจากญี่ปุ่นนะครับ ไปลุยกันต่อคู่ที่ 2 ของรายการครับ จูเนียร์แฟร์เทคนักชกจากจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับ เมืองหมอแคนดินแดนหมอลำมวนครับ เจอกับ เอมิลี่ชองจากฮ่องกงครับ กติกามวยไทยรุ่นอะตอมเวท 115 ปอนด์ครับ มาดูฮะ สาวน้อยจูเนียร์ฮะ วันนี้ครับต้องมาเจอกับนักชกสาวจากฮ่องกงครับจุดเข่าวงในยัดเข่าซ้ายตี เสียบโอ้โห ยัดเข่าซ้ายไปโอ้อาการไม่ดีครับโดนเข่านี้หนีไม่ออกเลยครับสาวฮ่องกงโดนเข่าซ้ายที เอมิลี่ทักเริ่มพอโดนท้องนี่อาการออกชัดเจนครับกระโดดโดนเข่าซ้ายไป แต่สิ่งหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า สาวจากฮ่องกงนี่หัวใจเกิน 100% จริงๆครับนี่ฮะเหมือนหัวไหล่ด้านขวาแกจะมีอาการเจ็บครับ โอ้โดนยัดเข่าแต่ละทีเนี่ย แมตจากที่ทราบมาเหมือนกับว่าหัวไหล่ขวาจะหลุดนะครับน่าจะหลุดตั้งแต่ช่วงยกแรกด้วยซ้ำไปครับเนี่ย แต่ก็พยายามครับที่จะกัดฟันต่อยครับดูครับ หัวใจแกสุดยอดจริงๆครับสำหรับเอมิลี่นักชกรายนี้ครับ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟอร์มดีของเจ้าจูเนียร์แฟร์เทคครับ สาวน้อยจอมแก่นจากจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องยัดเข้าซ้ายฮึบนี่ พยายามจะปล้ำตีครับตู้ครับจังหวะที่เล่นวงในนี่จูเนียร์ดีกว่าชัดเจนครับ นี่ฮะ พยายามที่จะย่างไปสาวมัดครับถือแน่บ่ถือแน่นี่เดี๋ยวพี่น้องแต่ทางด้านของเนี่ยเอมิลี่แกทนเหลือเกินครับ โดนตุ๊บปะตุ๊บเป๋เอ็นไปเอียงมาครับ แกว่งไปแกว่งมาแต่ว่าครับยังยืนอยู่ได้เอาเหลือเชื่อจริงๆครับดูครับ หัวใจยิ่งกว่าผู้ชายครับ ครบยกไม่มีนับไม่มีน็อกแบบสุดเหลือเชื่อครับ คะแนนนี้ก็เอกฉันท์ครับเป็นธนาเหินจูเนียร์แฟร์เทคครับเอาชนะคะแนนไปครับมาต่อกันที่คู่ที่3ของรายการครับ ขุนพลน้อยสอสมหมายครับนักชกแดนใต้จากนครศรีธรรมราชครับ เจอกับ ชาติมังกรช5พยัคฆ์จากศรีสะเกษครับ เอาอีสานเจอนักชก ภาคใต้ครับ ขุนพลน้อยนี่น้องชายแท้ๆของเสกสรรอขวัญเมืองครับ เสียงพูดก็เหมือนครับหน้าตาก็ละไม้คล้ายคลึงกันครับ โดนไปดอกหนึ่งแล้วก้นเตี้ยแล้วฮะทางชาติพยัคฆ์ครับ โดนจังหวะนี้ครับก้นกี่ทางเลย <laughs> โอ้ยิงแขวเลยดอกนี่ จังหวะที่โดนไปนี่เหมือนกับกรามมันจะเคล็ดครับเนี่ยบางคนบอกทำไมต้องทำแบบ อ้าปากแบบนั้นเนี่ยไม่เป็นนักกีฬาไม่รู้ครับ มันกับโดนแล้วมันกับว่าเขาต้องพยายามยืดกรามนะขยับให้มันแบบ ไม่ได้ยึดตัวฮะนี่ฮะพยายามที่จะปิดเกมฮะทางด้านของขุนพลน้อยครับสับบัดซ้ายขีมัดขวาอัปเปอร์คัตโดนอีกแล้วครับทางด้านของชาติมังกร รอดไม่รอดครับนี่ฮะยกนี้ก็มันหงายป่างงางไปอีกทีหนึ่งครับ ยกแรกนี่โดนไป1นับครับพอมายก2ออกสตาร์ทมาต้นยกนี่ โดนตึ๊ดๆหนีสิเขามุมตรงนี้เอาไปสั่นเศร้าโอ้นี่ครับ พยายามจะตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาครับ แต่พลังกำปั้นของขุนพลน้อยนี่เอาเรื่องเหลือเกินครับ ปิดเกมไปในยกที่2ครับ รับโบนัสไปด้วยฮะ 350,000 บาทครับสำหรับเจ้าขุนพลน้อยสอสมหมายครับไปฮะ ลุยกันต่อคู่ที่4ของรายการครับวันนี้นี่อัดแน่นมา10คู่ครับต้องซอฟต์แรงหน่อยนะฮะเดี๋ยวเหนื่อยหมดแรงก่อนครับมาเวโรนักชกจากเมียนมาครับ เจอกับฟรานซิสกาเวราครับ มาดูฮะเวโรกับเวราครับ ชิลีกับเมียนมาครับมาดูว่าใครจะคว้าชัยไปครับ ยาวเหลือเกินครับทางด้านของฟรานซิสกาเวราครับมีศอกมีเข่าขณะที่เวโรนี่โดนแล้วอาการไม่ดีครับ รุ่นอะตอมเวท115 ปอนด์รุ่นเดียวกับทางด้านของเพชรจีจ้าครับ แต่ดูว่าตอนนี้นี่ การประเดิมเปิดตัวครั้งแรกครับของเหล่าซุปตาไทยไฟท์ฮะ เวโรก็ดีกรีแชมป์ ไทยไฟท์ครับหลายสมัยฮะแล้ววันนี้เนี่ยมาประเดิมเจิมครั้งแรกครับในรายการวันลุมพินีครับดูอาการไม่ดีครับโดนสับ แม่หัวใจแกสุดยอดครับแต่ดูว่าพละกำลังเนี่ยยังเหมือนกับแกหยุดไปนานครับ พอมาต่อยแล้วก็โดนแล้วมีอาการยุบอาการแผ่วแต่หัวใจยืนอยู่ได้สุดๆจริงๆครับ นะที่ฟรานซิก้าเอรานี่แกยาวเหลือเกินครับ งัดเข้าตะเลเทียนี่แหลมกระดอพี่เนี่ย บุ้งดู นี่ครับจังหวะถีบก็มีแล้วก็จังหวะที่ แกจับได้นี่แกกระทุ้งเข่าแต่ละทีนี่เวโรถึงกับถอดหัวเลยครับนี่ครับ วงในนี่ โอ้โหแข็งแกร่งแข็งแรงจริงๆครับสำหรับนักชกสาวจากชิลีรายนี้ครับ โอ้น่าติดตามครับฟอร์มแบบนี้เนี่ยรุ่น115ปอนด์เนี่ย แหมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นอีกหนึ่งนักชกอีกหนึ่งคนนะครับ ที่น่าจะเป็น choice เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งคน ที่จะมีโอกาสเข้าสู่รายการ ONE ใหญ่ครับแล้วก็ คู่ต่อยคู่ชกมีอีกมากมายครับนี่ฮะ พยายามที่จะ จับในครับขณะที่เวโรนี่โดนหนักๆก็ไปไม่เป็นครับนี่ครับพงในนี่ถอดหัวเลยครับจริงๆแล้วรุ่นเดียวกันกับทางด้านจูเนียร์นะฮะทางด้านของ นักชกจากชิลีรายนี้ฮะ115 ปอนด์เท่ากันครับคุณผู้ชมครับเนี่ยช่วงปลายครับ โอ้ต้องยอมรับนะว่าวันนี้นี่เวโรนี่โดนเยอะจริงๆครับ ก่อนชกก็ดูว่ามั่นใจแต่พอต่อยไปแล้วเนี่ยแหมมาตรฐานครับ รายการ ONE ยังแน่นอนครับแข็งแกร่งกว่าไทยไฟท์ อยู่พอประมาณครับ นี่หมดสภาพเลยครับเวโรแต่ว่าคู่นี้เนี่ยต่อยได้สุดมันครับโดนใจบอสชาตรีครับรับโบนัสไปทั้งคู่นะฮะโดยที่ไม่มีนับไม่มีน็อกก็แล้วแต่ครับต่อยมันโดนใจก็รับไปคนละ 350,000 บาทคะแนนไม่เอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของฟรานเซสกาเวราครับนักชกจากชิลีชนะคะแนนไป2-1 เสียงไม่เอกฉันท์ครับคุณผู้ชมครับ มาต่อที่คู่ที่5ของรายการครับ ชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วจากนครราชสีมาครับ เจอกับนิติกร JP Power นักชกจากกรุงเทพครับ กติกามวยไทยรุ่นแคชเวทครับคู่นี้113 ปอนด์ครับ ดูฮะรูปเกมเนี่ยเป็นทางด้านชาติพิชิตครับ เป็นฝ่ายขยับเปิดเกมใส่ตลอดครับขณะที่นิติกรเนี่ยไฟนี้เป็นไฟแรกครับ ที่ได้รับโอกาสได้มีโอกาสครับ มาต่อยมาห้ำหั่นมาซัดกันในรายการวันลุมพินีครับ แหมเชิงดีเหลือเกินครับ ความคล่องความพริ้วนะครับในจังหวะที่ ในจังหวะนี้ไปกวาดล่างครับเป็นผิดกติกากรรมการต้องเตือนแหละครับ วันนี้ก็เล่นเอาทางด้านของเจ้า ชาติพิชิตที่หลงเหลี่ยมครับ เรียกว่าจับจุดจับทางไม่เจอครับแต่จะว่าไปนิติกรวันนี้ก็ถือว่าถอยเยอะไปหน่อยครับน้อง เนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงดีแต่น่า จะ ชนมากกว่านี้หน่อย เปิดถอยมากๆเนี่ยแฟนมวยรายการนี้ไม่ค่อยจะปลื้มสักเท่าไหร่ครับ แต่ในรายการนี้จะมีคู่ถอยแล้วนี่คุณผู้ชมเบิ้งไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะมีถอยแล้วคนนี้อยู่ <laughs> อ่ะครบยกไปแล้วครับคะแนนนี้เอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของ นี่ครับ JP ครับ เป็นนิติกรครับชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงครับคุณผู้ชมครับผ่านครึ่งทางครับมาต่อที่คู่ที่6ของรายการครับ ทองลำพูน FA Group ครับนักชกเหนือจากลำพูนครับพี่น้องครับ เจอกับมังกรบูมเด็กเซียนนักชกจากเมืองสร้างสุรินทร์ครับ กติกามวยไทยรุ่นแคสเฟต119ปอนด์นี่ภาค2ครับคู่นี้เจอกันภาคแรกนี่เป็นด้านของทองลำพูนครับชนะไปไม่เอกฉันท์2-1เสียงครับและภาคนี้ก็เหมือนเดิมครับแล้วไฟนั้นเนี่ยได้โบนัสทั้งคู่ด้วยนะครับ ไฟนี้ก็ยังคงต่อยกันมันเหมือนในจังหวะที่เสียหลักพร่ำเที่ยงพร่ำไปให้ทางมังกรโอ้โหนี่ทองลำพูนมาบุมาโหดเหลือเกินครับวันนี้ครับพยายามที่จะ เดินถลุงหมัด อาศัยความ ฟิตอาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงของตัวเองครับ หัวใจแกแบบโอ้โหสุดจริงๆครับทางด้านทองลำพูนครับ นะวันนี้มังกรเองก็มาพยายามที่จะตั้งรับครับ พยายามที่จะดักจังหวะ2ครับ ขณะที่ทองลำพูนนี่มาสารพัดสารเพอย่างครับ หมัดเท้าเข่าศอกครับ มาครบอาวุธมวยไทยครับ นี่ครับมังกรพยายามที่จะจับแล้วหมัดขวาครับแล้วยัดเข้าซ้ายอีกทีโดนมาซ้ายตบไป2ทีเสียการยัดเข้าขวาไปโอ้เตะขวาอีกทีครับแม่มาเป็นชุดเหมือนกันนะท่านทองลำพูนครับ บทจะมาก็มาต่อเนื่องครับ บทจะต่อแตะเบาะแปะก็ไปเรื่อยๆครับขณะที่มังกรเองนี่ ก็ถอยไปหน่อยครับ ก็ เข้าใจได้ครับเพราะว่าทองลำพูนนี่ก็เดินเดินเหลือเกินครับวันนี้ ดูครับจังหวะดัก ของแกก็ทำได้ดีครับทางด้านมังกรครับ อาวุธนี้ออกน้อยไปหน่อยฮะคะแนนเนี่ยเดี๋ยวลุ้นกันช่วงท้ายครับ พี่เลี้ยงกระโดดสะใจครับทีมงานของทองลำพูน FA Group ครับ ก็ว่าถือว่า ทำการบ้านมาดีพอสมควรครับ แต่มันอาจจะไม่ได้ดีพอ เท่าที่จะคว้าชัยได้ครับ คะแนนคู่นี้เนี่ยออกไม่เอกฉันท์เหมือนเดิมครับเป็นทางด้านของทองลำพูน FA Group ครับย้ำชัยไปอีกครั้งหนึ่งครับหนังม้วนเดิมครับคุณผู้ชมครับ มาต่อกันที่คู่ที่7ของรายการครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินนักชกแดนใต้จากพัทลุงเจอกับต้มยำกุ้งภูมิใจไทยจากเมืองสร้างสุรินทร์อีกแล้วพี่น้องครับ กติกามวยไทยรุ่นแคสเซ็ต130 ปอนด์ครับ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าแหมมันโมเมนตัมมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับ ยกแรกๆนี่ดูว่าใกล้เคียงยก2นี่เป็นของทางด้านของเด่นเกรียงไกรครับ ขณะที่ยก3เนี่ยต้มยำกุ้งครับพอได้ไปพัก1นาทีในช่วงพักยก2เนี่ย ไม่รู้แกไปเอาเรี่ยวเอาแรงมาจากไหนครับ เดินซัดเดินสับเดินบวกไม่เลิกครับ เล่นเอาทางด้านของเด่นเกรียงไกรเนี่ยโดนหมัดครับแล้วก็มีจังหวะที่ ศอกของนั้นโอ้นี่จังหวะนี้ตัวงอไปเหมือนกันเหมือนจะร่วงครับทางด้านของต้มยำกุ้งอาการไม่ดีครับ ถือกย้อนกับพี่น้องต้มยำกุ้งเอาสิเละเป็นต้มยำมาครับนี่จังหวะที่ ช่วงปลายยก2ครับนี่ครับโดนยัดเข่าครับ เป็นช่วงวินาทีทองของเด่นเกรียงไกรครับ แต่สิ่งหนึ่งก็ต้องยอมรับกับความอึดความถึกความทนของต้มยำกุ้งครับ และไฟนี้เนี่ยมาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยพีเคย่านพระราม 3ครับ ภายใต้การกำกับดูแลโดยเสี่ยแขกนะครับสมชายเทศรุ่งเรืองครับ หัวหน้าค่ายผู้รักมวยยิ่งชีวิตครับดูแลนักมวยดุจญาติมิตรครับเรียกว่า ไม่เต็มที่ไม่เต็มทางไม่ปล่อยออกมาสู้แน่นอนครับ สับศอกอีกทีโอหน้าแหกไปแล้วครับเด่นเกรียงไกรนี่ครับ โอ้ดิศอกคมเหลือเกินครับ จับมา จังหวะหมัดซ้ายครับเนี่ยพอยกสามเนี่ยพอแกแตกแล้วเนี่ยดูว่าแกยุบไปเลยครับเด่นเกรียงไกรครับ เปิดโอกาสให้ทางด้านของต้มยำกุ้งนี่ เดินสับศอกเดินแทงเข่านี่เล่นเอาทางด้านของแม่เด่นเกรียงไกรครับไปพลาดช่วงยก3ครับ หมดแผ่วไปครับคะแนนนี้เอกฉันท์ครับเป็นทางด้านของต้มยำกุ้งครับ ชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงครับแล้วก็เรียกว่าแจ้งเกิดได้สำเร็จครับหลังจากที่2ไฟต์ก่อนหน้านี้เนี่ยแพ้รวดมาครับ มาต่อกันที่คู่ที่9ของรายการครับ คมเพชรแฟร์เทคนักชกจากนครราชสีมาครับเจอกับเทพทักษิณสสอนสิงห์จากกระบี่ครับ กติกามวยไทยรุ่น catchweight 126 ปอนด์ครับคู่นี้นี่ ขนลุกคักปูเอ้ยทายไปหาวนอนไปพี่น้องเอ้ย นี่ฮะจังหวะวินาทีทองไม่มีครับก็เข้าใจน้องครับทั้งคู่พยายามที่จะต่อยให้เกมเดือดแต่ สไตล์มันยังไม่ได้เดือดพอที่จะ ได้เสียงเชียร์กระหึ่มสักเท่าไหร่ครับ คลิปก็เลยอาจจะตัดไฮไลท์มาให้ดู สั้นหน่อยฮะครู่นี้ครับว่ารูปเกมไม่ได้มีอะไรมากมายครับเทพทักษิณเดินครับแต่เดินแล้ว อาวุธไม่ได้เข้าเป้าใดๆครับ ที่คมเพชรก็ตั้งรับหลังพิงเชือกไปเรื่อยครับสะสมคะแนนสะสมแต้มไปสุดท้ายครบยกก็ ชนะคะแนนไปเอกฉันท์3เสียงครับสำหรับคมเพชรแฟร์เทคครับ มาต่อกันที่คู่นี้ฮะหลายคนรอคอยครับดิมิทรีเมนซิคอฟจากรัสเซียครับ เจอกับเต็งหนึ่งแฟร์เทคจากนครสวรรค์ครับพี่น้องครับ กติกามวยไทยรุ่นใหญ่ๆไลท์เวท170 ปอนด์ครับมาดูครับประเดิมไฟแรกของเต็งหนึ่งครับ มาต่อยในรายการ ONE ลุมพินีเจอกำปั้นของแข็งจากหมีขาวรัสเซียครับงางมัดไม่แต่รัสเซียพวกนี้ไอ้นี่ กำปั้นอย่างเดียวว่าเถอะไป นี่ครับเต็งหนึ่งพยายามที่เตะสกัดครับขาหน้านี่เริ่มมีอาการสะดุ้งแกว่งไปเหมือนกันครับเอาจังหวะแข้งซ้ายหนักๆครับของมังกรปากน้ำโพครับเอา แม่หนักหนักเตะไปเอาเตะขาลากแล้วดิย่องไปอีกเต็งหนึ่ง เตะบ่อยๆครับเตะบ่อยๆนี่เอาดู ลองมึงดู เตะหลุยครับจังหวะนี้ครับ นาทีเมนซิคอฟเองก็ ขาซ้ายครับ แดงจึงคืงเหมือนกันพี่น้องโอ้จังหวะนี้ถอยไปจังหวะที่เต็งหนึ่งพยายามที่จะเข้าไปปิดเก็บมาวางแข้งซ้ายอีกทีโอ้อาการไม่ดีแต่มีจังหวะนี้เต็งหนึ่งมาโดนช่วงไปปลายยกที่หนึ่งครับตัวจังหวะนี้อาการไม่ดีครับเต็งหนึ่งโดนเหมือนกัน หมัดขวาหมัดซ้ายโดนอัปเปอร์คัตขวาโดนและจังหวะที่ระฆังดังมาแต่ว่าเต็งหนึ่งนั่งพับเพียบคามุมไปแล้วครับ คุณผู้ชมครับโอ้โห โอ้นี่จริงๆระฆังหมดแล้วนะฮะระฆังดังแล้วแต่กรรมการดูแล้วนะครับนักกีฬา เหมือนสายตาค้างเหมือนกับหลับไปเลยฮะก็ต้องเซฟเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬานี้เข้าใจได้ครับ แต่เต็งหนึ่งเองก็โอ้โห ดูแล้วก็สงสารนะครับ เอาว่าคนไทยด้วยกันนะครับผู้ชมครับ ผมเห็นหลายคอมเมนต์นะฮะที่มาตำหนิหรือว่ามาคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์ครับยังไงยังไงแล้วก็แล้วแต่ครับเราก็คนไทยด้วยกันครับ ให้กำลังใจกันดีกว่านะคุณผู้ชมครับ ก็แสดงความยินดีกับผู้ชนะนะครับเป็นกำลังใจให้น้องเต็งหนึ่งครับ นี่เป็นครั้งแรกก็ถือว่าทำเกมมาดีแล้วครับ ไปหลวมช่วงปลายยกแค่นั้นเองครับ ก็เป็นทางดิมิทรีเมนซีคอฟครับ เรียกว่าเก็บนักชกไทยมา3รายติดแล้วสำหรับนักชกรายนี้นะฮะ เอาชนะน็อกเต็งหนึ่งไปไม่ได้โบนัสนะครับปิดท้ายกันที่คู่เอกของรายการครับ ก้องศึกแฟร์เท็กซ์จากนครราชสีมาครับมือนี้มวยโคราชไล่ดีพี่น้องครับ เจอกับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ด99ครับนักชกจากบุรีรัมย์ครับกติกามวยไทยรุ่น catchweight 138 ปอนด์ครับ มาดูฮะดีกรีแชมป์ RWS 2 สมัยติดๆครับอย่างลำน้ำมูลเล็กครับ มาประเดิมเจิมต่อยครั้งแรกในรายการวันลุมพินี <laughs> โอ้ร่วงไปแล้วครับยก2ฮะสำหรับเจ้าถังครับ ก้องศึกนี่รุ่นน้องฮะ แต่ถ้าพูดถึงประสบการณ์ในวันลุมพินีรุ่นพี่ครับ ขณะที่ลำน้ำมูลเล็กนี่เป็นครั้งแรกครับมาต่อยในรายการวันลุมพินีอย่างที่บอกไปครับ โดนนับยก2จากนั้นก้องศึกพอได้นับแล้วก็โดน ทางด้านของลำน้ำมูลเล็กนี่ถล่มไปหลายชุดเหมือนกันครับ เล่นเอานี่จวนเจียนร่อแร่อาการก็เริ่มบดีคือกันพี่น้องเอ๋ย นี่ฮะโดนจู่โจมไปเรื่อยๆครับ ถือว่าจังหวะนี้ทิ้งตัวหลบแข้งครับ เป็นไฟแรกของลำน้ำมูลครับก็ถือว่าทำได้ดีครับ ผลงานโดยรวมขณะที่ก้องศึกเองนี่ พอโดนบุกบ่อยๆก็ชักอาการไม่ดีเหมือนกันครับแม่ โอ้โหนี่ไปเสียเปรียบช่วงที่โดนนับยก2นั่นแหละฮะทางลำน้ำมูลครับ แม่ก็ครบยกไปแล้วเนี่ยคะแนนไม่เอกฉันท์ครับเป็นทางด้านก้องศึกนะฮะที่เอาชนะไป2-1 เสียงไม่เอกฉันท์ครับแม่นี่เท่ากับว่าแชมป์ไทยไฟท์2ราย แชมป์ RWS 2 สมัย เสร็จนักกีฬาวันลุมพินีเรียบร้อยทั้ง3รายเลย แม่นี่สุดยอดจริงๆครับ เป็นทั้งหมด10คู่แล้วฮะน็อกไป3คู่นี่ถือเป็นสถิติที่น็อกกันน้อยที่สุดในรอบหลายสัปดาห์เลยก็ว่าได้ครับสำหรับศึก วันลุมพินีวันแห่งความรัก วันศุกร์ที่14 กุมภาพันธ์นะครับก็เป็นผลการแข่งขันของศึกวันลุมพินี 97 เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงท้ายขอบคุณทุกการรับชมนะครับชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผมบีมรีพอร์ตรายงานผลนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ